อ่าสวัสดี อ่าวันนี้นะครับมี อาร์ ที ตัวนี้น่าจะเป็น อะไรวะเนี่ย ร้อยสิบมั้งเนี่ยอ่า อาร์ ที ร้อยสิบนะครับ
ร้อยยี่แล้ว
เออแต่เขาทำมันร้อยยี่ไปแล้วนะครับ
มีราคา
ฮะ
เราราคา
<laughs> วาล์วขาดไอ้ที่จังวาล์วขาดนะครับ
เหนือด้วย
อ่ะไหนอ่ะโอ้ย เรียบร้อยนะครับวาล์วขาดนะครับ วาล์วโอ้โหขาดใบเดี๋ยวนี้เฮ้ย ดูดิดูดิ ของเท่นี่มา
โอ้โห
โอ้โห
ใส่เข็มแล้วเนี่ยกดใหญ่จังวะสปริงสปริงฮะ
ฮะ เอาเป็นใหญ่ยัง ทำแต่เราไปโอ้เป็นปีแล้วมั้งเนี่ยปีกว่าก็ว่านะ ก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ คล้ายๆเหมือนจะแช่แช่นะครับเขาว่ากันนะ <laughs> ถ่ายแช่เหมือนกันนะครับ ก็มันทนไม่ไหวนะครับเรื่องวาล์วและความร้อนนะครับเพราะว่าถ้าควันไหลตลอดนี่มันจะอันตรายนะครับเพราะว่าไฟมันออกตลอดเวลานะครับ อ่าแต่ถ้ากลางคืนเราจะมองเห็นนะครับพวกไฟออกนะครับแต่กลางวันเนี่ยเราจะมองไม่เห็นนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวมาดูความเสียหายนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้างนะครับก็เดี๋ยวนี้ใครทำนี้ด้วยนะทางเนี่ย ต้องได้ต้องแดกเลย เดี๋ยวชักต่อมาตีกันแหละ แล้วก็เดี๋ยวลื้อดูที่ว่า อะไรเป็นอะไรบ้างนะครับ แต่การเกินมันจะรอดไหมเนี่ยดูทรงเลยเนี่ย แต่แต่ฝานี่เป็นไดเรกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ อ่ามันไดเรกอยู่แล้ว ก็อ่ะก็ เดี๋ยวเขาก็จะทำอ่าเป็นร้อยยี่สิบเหมือนเดิมนะครับแต่อาจจะมีแคมเพิ่มนะครับแคมไม่หลบวาล์วอะไรประมาณนี้นะครับ หรือเขามีแล้วก็ไม่รู้
โอ้โหมันดีเข็มแล้ว
<laughs> เออเดี๋ยวดูดิ เออเดี๋ยวให้ช่างตองเขาลื้อแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวดูดิว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ นะครับตอนนี้ลื้อมาแล้วนะครับโอ้โห นี่ฝังเลยนะครับนี่ แต่การเดี๋ยวต้องไปเล็งทีดูได้นะ
ขึ้นสุดอ่ะ
สุดใช่ไหม กูมันบิดเลยแล้วโอ้มันจะแข็ง แรงไหมเนี่ยเครื่อง
มันไม่แรงอะ
<laughs> อ่ะนี่นะครับผลของวาล์วขาดนะครับก็ หัวฉีดก็ไม่น่าจะรอดนะครับ หัวฉีดก็น่าจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ ก็ไอ้ลูกปูลูกปืนอะไรเขาคงดีอยู่มั้ง คงไม่น่าจะเปลี่ยนนะ อืมแน่น อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตล้างแป๊บนึงนะครับผม อ่ะ <laughs> ดีพี่ครับเอาเครื่องอะไรมาทำไม่อยู่นี่ อ๋อ
คิดนู่นน่ะ นู่นไปไปต้องคิดต้องมอเตอร์ไซค์นู่นน่ะ
อ่าต้องนาดอนไอ้ต้องสำนักวิสาทลงท้าย
เอออ่า เอออ่า
เออไม่ได้ไม่ได้ ต้องสำนักวิสาทเนี่ยลงท้ายดีสำนักวิสาท
จะไปถ่ายไหม
เออ
ก็พาพาพาไปนู่นไปห้องร่วงไปเกาะแก้วอะไรเนอะต้องคิดซ่อมมอเตอร์ไซค์เฮ้ยไม่ใช่ผมจะมาซ่อมรถ
เอออ๋อ <laughs> เลยไปจอดร้านเขาอีก
ไปจอดหน้าร้านเขาก็หน้าห้างเขาไง
เออ ดีนะเขาไปรับซ่อมด้วย
กำลังเข้าโรงงานเนาะ
โอ้ พี่มาจากไหนนะพี่
สุพรรณ
โอ้สุพรรณนะครับ
มาเมื่อวานจะโทรไป
อ๋อไอ้ตัวนี้ทำอะไรบ้างนะพี่ตัวนี้
อัพเป็นร้อยห้าสิบไง
อ๋ออ้าวได้เลย
มันไม่ได้
วันนี้ดูแลงานชุกมาจากไหนเจ้านะเมื่อกี้ ปัจจุบันเลยอ่า ครับโอ้พอได้แล้ว อ่ะนะครับก็ตัวนี้ เป็นไงช่าง <laughs> เอาช่างช่างไหมเนี่ยโอ้
เก็บเก็บผมมาอยู่ด้วยเนี่ย
เออมาเลยนะแต่มาอยู่มาเลยตอนเนี้ยขนขาด <laughs> ก็ตอนนี้ลูกสูบอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ อ้าวก้านแล้วไม่มีคนนะ ตอนนี้เป็นไง เออคำ <laughs> ดูนักคำก่อน มันเป็นไงนะช่าง ลืมใส่อะไร
ใส่แหวนไม่เนี่ย
ใส่พิษ
อืม
แล้วเป็นไงแน่นไหม
ใช่
อันนี้ตีบูทใหม่นะครับนี่อันนี้ของเดิมเขามาตีทองเหลืองมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่าอันนี้ เลยตีใหม่เป็นอ่าอันนี้ลองเอาเป็นหลอดวาล์วนะครับ มันจะแข็งกว่าทองเหลืองหน่อยนะครับ อ่ะนะครับก็เดี๋ยวเหลือปิดฝาข้างนะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากไอ้นี่ทำวาล์วใหม่ใช่ไหม
บดแล้วเปลี่ยนไปวาล์ว
อ่ะโอเค อันนี้ใช้เป็นวาล์วแท้เลยที่ตอนแรกมันวาล์วคู่ฝาอ่ามาคู่ฝาวาล์วนะนั่นนะแต่อันนี้เป็นวาล์วแท้ อาจอาจจะแข็งกว่าเดิมหน่อย <laughs> สายแช่สายแช่อะ
ผมว่าต้องจบฤดูนึงแล้วเปลี่ยนดอกวาล์ว
อืมเอามันเปลี่ยนได้มันดีแล้วเราอีกเออเพราะวาล์วเนี่ยอันตรายมาก
มันร้อนมันเกาะ
ใช่ อ่ะโอเคนะครับ ก็เมื่อกี้พี่เข้ามาจากเลยอันนั้นมันอัพร้อยห้าใช่ไหม
ใช่
อ่าตอนนี้มันเป็นควานอ่างใกล้เสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวได้เริ่มประกอบเลย อ่ะโอเคนะครับผม ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับไอ้ ไอ้ตองไอ้ตัวนี้ตามเกลียวใหม่หรือไงถังน้ำมันอ่ะอ๋อน็อตไม่ดี อ๋อมา หมุนคนนึงหมุนคนนึง เดี๋ยวฉีดใหม่ด้วยใช่ไหม อ่าเงียบดีนะครับ ช่างลองกำลังให้หน่อยเลย ว่าไงนะ อ่ะนะครับเสียงก็โอเคนะครับ แหม่แต่กระป๋องสั้นไลดังดีจังเลยว่ะ <laughs> แหมนะครับคือกองดูดสดนี่มันก็จะดังออกประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีพวกไส้กรองครับมันก็จะดังดูแลดูว่ามันดังหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ตั้งวาล์วทีอะไรแล้วหมดแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับ อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีผลอะไรนะครับ อ่ะเสียงก็เดินเนียนๆนะครับเฟืองอะไรยังเงียบดีนะครับ เดินเบาได้นะครับ นี่ อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับอ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ